การเสิร์ฟลูกมือบนด้านหน้า การฝึกทักษะการเสิร์ฟขั้นพื้นฐานนี้ ควรฝึกเสิร์ฟด้วยมือบนด้านหน้า เพื่อเป็นพื้นฐานในการเสิร์ฟลูกลักษณะอื่นต่อไป วิธีการเสิร์ฟลูกมือบนด้านหน้ามีดังนี้ ผู้เสิร์ฟยืนในเขตเสิร์ฟหันหน้าเข้าหาตาข่าย ผู้เสิร์ฟที่ถนัดมือขวา ให้ยืนเท้าซ้ายอยู่หน้าเท้าขวา หรือยืนปลายเท้าเสมอกันก็ได้ มือซ้ายถือลูก ตามองไปยังเป้าหมายที่จะเสิร์ฟลูกไป โยนลูกบอลขึ้นตรงๆ ความสูงของลูกบอลจากมือที่โยนประมาณ 3-4 ช่วงของลูกบอล จังหวะที่ตีลูกบอล ยกแขนขวาไปข้างหลัง ข้อศอกเสมอไหล่ หรือสูงกว่าไหล่เล็กน้อย กางนิ้วมือออกเล็กน้อย ลำตัวบิดไปทางขวา เงยหน้า แอ่นอก น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าหลัง ขณะตีลูกบอล จะถ่ายน้ำหนักตัวจากเท้าหลังไปสู่เท้าหน้า ใช้ฝ่ามือตีตรงกลางด้านหลังของลูกบอล หลังจากเสิร์ฟลูกไปแล้ว ให้ก้าวเท้าเข้าไปในสนาม เตรียมพร้อมที่จะเล่นต่อไป